สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนล บ้านสมหวังงัวงามมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาเลาะชมตลาดงัวตลาดควายที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรพี่น้อง งัวควายสิเป็นจังใดมันบ่ทันฮอดสนามเลยพี่น้อง <laughs> ย่างนำถนนไปจอดรถอยู่ไกลๆเป็นรถหลายพี่น้อง ก็แสดงว่ามื้อนี้คึกคักคือเก่าพี่น้อง พุ่นน่ะรถต่อคิวพี่น้องต่อคิวเข้าสนาม ต่อคิวเข้าตลาดหลายพี่น้อง รถติด เป็น จราจรติดขัดเลยพี่น้องเพราะว่าหลายมื้อนี้ สายแล้วเด้พี่น้องหกโมงกว่าๆแล้วสายแล้ว แต่ก็ยังติดอยู่ยังต่อคิวกันเข้าอยู่พี่น้องพุ่นน่ะ คาดว่าจะหลายหลายแน่นอนพี่น้องพุ่นน่ะ อันนี้ย่างมาแตะไกลพุ่นมองจอดรถ <laughs> ไกลแห้งพี่น้องเป็นกิโลเลยเพิ่นกำลังต่อคิวเข้าพี่น้องกำลังต่อคิวกันเข้า หลายคือเก่าพี่น้องเนาะตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางแต่ราคาสิเป็นจังไดจะคอยชมเนาะพี่น้องคอยชมบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงัวงามจะถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องถ่ายทำรายละเอียดเปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม ว่ามื้อนี้สิราคาสิเป็นจังได สิถูกหรือสิแพงพูดงัวแน่นแล้วพี่น้องงัวทางพุ่นแน่นแล้ว ในตลาดแน่นแล้วพี่น้องหลายล่ะพี่น้องรถเพิ่นต่อคิวกันเข้ามา ต่อคิวกันเข้าหลายหลายพี่น้องเข้ามาหลายค่ะ งัวแน่นเลยพี่น้องเห็นบ่หลายแล้วอ่ะไปบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงัวงามสิพาพี่พาน้องชม เป็นลายโตไปเมื่อวานนี้บ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้อง มาเลาะชมบรรยากาศยามมื้อแลงกะ ที่จริงแล้วควางัวนี่จะเบาบางเมื่อวานนี่พี่น้อง นายห้างพ่อนายห้างเพิ่น เพิ่นก็ให้ข้อมูลว่า นายห้างก็อุกคือกันถ้างัวถูกพี่น้องเพราะว่าถูกก็ไปต่อยากเพิ่นว่า มันไปยากเพราะว่าขายยาก แพงดีกว่าเพิ่นว่าผมก็งงอยู่ พอได้ไปได้ข้อกระจ่างครับ นายฮ้อยเพิ่นแนะนำ เพิ่นให้ข้อมูลเพิ่มเติมโอ้จนเข้าใจว่าเอองัวถูก กิโลมันถูกนายห้างเขาก็ขายถูก แต่ว่าต้นทุนเขาไปขุนต่อมันแพงพี่น้อง อ่าราคาหัวอาหารราคาต้นทุน อ่ามันแพงเขาก็ไปยากเขาว่า ถ้างัวแพงนี่ขายง่ายขายคล่องเขาว่าโอเคเลย <laughs> ผมเพิ่งเข้าใจว่าซั่นเออเนาะอ่ะไปพี่น้อง มันสายแล้วบ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องไปชมงัวชมควายกันเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปเปิด หัวชิว เปิดหัวชิป คลิปปลุกพี่ปลุกน้องเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดี